ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่าอากาศร้อนมันก็มาทานได้ แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวัน หอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวัน แล้วก็มีอาหารปลา มีแกงเนื้อ มีแกงป่าไก่บ้าน มีเนื้อแดด มีทุกอย่าง เมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่งประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาว เนื้อปูดผงกะหรี่ แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึงเที่ยงคืนนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวาน ถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม ข้ามสะพานรถไฟมา ประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ขวามือ ถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมา ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณห้าสิบคน ข้างนอกได้อีกห้าสิบคนค่ะ คือ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง ค่ะ สำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ ติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่มณฑลทหารบกที่ สิบห้า เปิดการฝึกและต้อนรับทหารใหม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ผลัดที่สอง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา ที่บริเวณลานหน้าอาคารพุทธศาสนสถาน มณฑลทหารบกที่ สิบห้า อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี พลตรีประยุกต์อุ่นอบ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกและต้อนรับทหารใหม่ รุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ผลัดที่สอง โดยมีพันเอกนรพัฒน์ กังวานไกร รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า พันเอกสุรศักดิ์ มรกตจินดา เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า คณะนายทหารและกำลังพลเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก พิธีเปิดการฝึกและต้อนรับทหารใหม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ผลัดที่สองนี้ จัดขึ้นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารใหม่ที่เข้ารับการฝึก ตลอดจนเป็นการแนะนำตัวของผู้บังคับบัญชา สายการบังคับบัญชาให้กับทหารใหม่ได้รับทราบ โดยทหารใหม่ผลัดนี้มณฑลทหารบกที่ สิบห้า ได้รับการบรรจุจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นาย มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ หก จังหวัด ประกอบด้วย เขตพื้นที่กองทัพภาคที่ หนึ่ง จังหวัดเพชรบุรี จำนวน สามสิบแปด นาย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จำนวน สิบหก นาย และเขตพื้นที่กองทัพภาคที่ สอง จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน แปดสิบสี่ นาย จังหวัดนครราชสีมา จำนวน หนึ่ง นาย พลตรีประยุกต์อุ่นอบ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า กล่าวว่า มณฑลทหารบกที่ สิบห้า ได้คัดเลือกกำลังพลที่มีความรู้ความสามารถจากส่วนราชการต่างๆ ของมณฑลทหารบกที่ สิบห้า มาปฏิบัติหน้าที่ผู้ฝึก ผู้ช่วยผู้ฝึก และครูฝึก ดำเนินการอบรมให้กับทหารใหม่ในเรื่องการฝึกวิชาทหารเบื้องต้น การฝึกอบรมวิชาทหารทั่วไป การฝึกการใช้อาวุธ และการฝึกทางยุทธวิธีโดยใช้ระยะเวลาในการฝึกทั้งสิ้น จำนวน หก สัปดาห์ ทั้งนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า ได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า กองทัพบกให้ความสำคัญกับทหารใหม่เป็นอย่างมาก เพราะถือเป็นน้องคนสุดท้องของกองทัพที่จะต้องดูแลเอาใจใส่ในทุกเรื่อง ขอให้ทหารใหม่ทุกนายตั้งใจเข้ารับการฝึก หากทหารใหม่นายใดต้องการความช่วยเหลือก็สามารถบอกผู้บังคับบัญชาได้ตลอดเวลา ทางกองทัพจะดูแลอย่างเต็มที่ กรมควบคุมโรค ห่วงเกษตรกรอาจป่วยด้วยโรคไข้ฉี่หนู แนะหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำย่ำโคลนหรือแช่น้ำเป็นเวลานาน กรมควบคุมโรคกล่าวว่าในช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวของเกษตรกรในบางพื้นที่ที่ทำการเกษตรอาจยังมีน้ำขัง ประชาชนที่ประกอบอาชีพดังกล่าวอาจต้องเดินลุยน้ำย่ำโคลนหรือแช่น้ำเป็นเวลานานขณะเก็บเกี่ยวผลผลิตดังนั้นโรคที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือโรคเลปโตสไปโรซิสหรือโรคไข้ฉี่หนู เพราะเชื้อโรคชนิดนี้จะเข้าทางบาดแผลรอยถลอกรวมถึงผิวหนังที่แช่น้ำเป็นเวลานาน ซึ่งสถานการณ์โรคไข้ฉี่หนูในปีนี้พบผู้ป่วยแล้ว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ราย เสียชีวิต สิบหก ราย ผู้ป่วยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร สำหรับอาการของโรคไข้ฉี่หนูเริ่มจากมีไข้สูงทันที ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว โดยเฉพาะที่น่องและโคนขา คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย และตาแดงเป็นต้น หากมีอาการที่กล่าวมาขอให้รีบไปพบแพทย์โดยเร็ว อย่าซื้อยามากินเอง เพราะอาจทำให้อาการรุนแรงขึ้นได้ ที่สำคัญขอให้แจ้งประวัติการเดินลุยน้ำให้แพทย์ทราบด้วย โดยส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่เสียชีวิตเกิดจากพบแพทย์ช้าเกินไป จึงต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยทันทีที่มีอาการ ส่วนวิธีปฏิบัติเพื่อป้องกันโรคไข้ฉี่หนูมีดังนี้ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำ ลุยโคลน หรือแช่น้ำเป็นเวลานาน หากจำเป็นต้องเดินลุยน้ำควรสวมรองเท้าบูทเพื่อป้องกันไม่ให้เท้าสัมผัสน้ำโดยตรง กรณีมีบาดแผลควรปิดด้วยพลาสเตอร์กันน้ำ สอง หมั่นล้างมือล้างเท้าด้วยน้ำสบู่บ่อยๆ และอาบน้ำชำระล้างร่างกายทันที หลังจากเสร็จการทำงานหรือลุยน้ำ และหากมีอาการไข้สูงเฉียบพลันปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัว ให้รีบไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุด หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง แม่สาวคาราโอเกะพร้อมลูกๆ ขอหมอปลาทำพิธีเรียกวิญญาณหลังถูกฆาตกรรมแล้วเผาอย่างโหดเหี้ยม จากกรณีพลเมืองดีแจ้งเหตุพบศพนางสาวกัญญภัคชาติทองหรือพึ่งอายุ สี่สิบหก ปี ถูกฆ่าเผาพร้อมรถจักรยานยนต์ ภายในป่าระเมาะหมู่สี่ บ้านโป่งตาเพชร ตำบลวังจันทร์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ห่างจากถนนบายพาสแก่งกระจานยางชมประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร และนายสันติชาติทอง ผู้เป็นสามี ซึ่งมาตรวจสอบเบื้องต้นได้ยืนยันว่าศพที่พบคือนางสาวกัญญภัคภรรยาตนเอง ความคืบหน้าล่าสุดทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแก่งกระจาน ได้ประสานให้นายสันติสามีผู้ตายมาพบ เพื่อส่งตัวไปตรวจสอบร่างกายที่โรงพยาบาลแก่งกระจาน และสอบปากคำเพิ่มเติม รวมทั้งแม่ของนายสันติที่บอกว่าวันเกิดเหตุเห็นกลุ่มควันขณะเดินทางไปขายของตอนประมาณตีสี่ ด้านนางสาวสาวรักษ์แก้วชวีอายุ หกสิบหก ปี ชาวบ้านอำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้เป็นแม่ของผู้ตาย พร้อมด้วยลูกๆของผู้ตายที่เกิดจากสามีเดิม ได้ติดต่อขอความช่วยเหลือให้นายจิรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลามือปราบสัมภเวสี มาประกอบพิธีเรียกวิญญาณผู้ตาย เนื่องจากหลังเกิดเหตุไม่เคยไปเข้าฝัน หรือสื่อสารใดๆกับครอบครัวเลย โดยหมอปลาได้นัดหมายแม่ผู้ตายพร้อมลูกๆไปพบกันที่จุดที่พบศพ ซึ่งหมอปลาได้ประกอบพิธีในการเรียกวิญญาณและเปิดปากให้ดวงวิญญาณของผู้ตายสามารถสื่อสารกับญาติได้ โดยหลังทำพิธีเสร็จหมอปลาบอกแม่ของผู้ตายและลูกๆว่าจากนี้วิญญาณของผู้ตายจะสื่อสารไปหาเพื่อบอกอะไรก็ค่อยติดตามดู ส่วนคนร้ายและผู้ร่วมอำพรางศพควรจะเข้ามอบตัวเสีย เพราะโทษหนักจะได้เป็นเบา เรื่องนี้มีพิรุธมากมาย คาดว่าไม่เกินเจ็ดวันตำรวจจะสามารถจับคนร้ายได้แน่นอน
บันทึกในอดีต วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดพระบรมรูปทรงม้า และวางศิลาฤกษ์พระที่นั่งอนันตสมาคม เป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก ซึ่งจัดขึ้นในวโรกาสที่พระองค์ทรงครองราชย์ครบ สี่สิบ ปี ยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ใดในประวัติศาสตร์ขณะนั้น
ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก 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 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ หนึ่งสอง หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ หนึ่งสาม ฝ่ายบัญชีต่อ หนึ่งสี่ ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ หนึ่งแปด หรือที่สายด่วน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สอง เก้า
พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ พี เอส House
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำนักงานจัดหางานเพชรบุรีนะคะ มีภารกิจหลายด้านค่ะที่เราจะต้องแจ้งให้ประชาชนนะคะได้รับข่าวสารแต่ทีเนี้ยข่าวสารหนึ่งก็คือจะเป็นข่าวสารในเรื่องของการบริหารจัดการต่างด้าวการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเป็นภารกิจหนึ่งที่คนไทยห่วงใยว่าอาชีพเนี้ยทำไมอ่ะเวลาคนว่างงานโควิดแล้วทำไมถึงยังให้ต่างด้าวทำงานอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็เป็นห่วงว่าทำไมไม่จ้างคนไทยทำไมไม่จ้างคนไทยแต่ทีเนี้ยเราก็อยากให้ทุกท่านได้รับรู้ว่างานอะไรบ้างที่เราหวงสงวนไว้ไว้ให้คนไทยเพื่อเป็นการที่จะอนุรักษ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยและเก็บอาชีพนี้ไว้ให้กับคนไทยนะคะตรงเนี้ยเราจึงได้มีการอยากให้ทุกท่านได้รู้ว่าได้รู้ว่าอาชีพอะไรที่เราสงวนไว้ให้ท่านนะคะไว้ให้คนไทยทั้งหมดอาชีพอะไรที่เราให้คนไทยทำได้ซึ่งเดิมนะคะประกาศเนี่ยประกาศในราชกิจจานุเบกษาในเรื่องของงานห้ามเรามีทั้งหมดเนี่ยนะคะตั้งแต่ปีสองห้าสองสองมีทั้งหมดสามสิบเก้าอาชีพแต่สามสิบเก้าอาชีพท่านรู้ไหมคะว่ามันมีบางอาชีพที่คนไทยไม่ทำอย่างเช่นอาชีพกรรมกร ประมงก็ไม่มีคนไทยทำอันนี้นะคะเขาจึงมีการปรับเปลี่ยนนะคะการปรับเปลี่ยนว่าอาชีพเนี้ยยกให้คนต่างด้าวไปทำเลยแต่การที่จะให้ทำมีเงื่อนไขว่าจะทำอย่างไรบ้างอย่างเช่นณตอนนี้จากเดิมสามสิบเก้าอาชีพเราเปลี่ยนมาเป็นสี่สิบอาชีพเพราะเนื่องจากมีข้อเรียกร้องอย่างเช่นว่าอะไรคะประมงไม่มีคนไทยทำแน่นอนไม่มีใครลงทะเลแน่นอนเพราะอดหลับอดนอนกลางดึกกลางดื่นอย่างเงี้ยนะคะหรืองานอะไรคะเลือกปลาคัดปลาแยกปลาหรือยืนนานๆในงานโรงงานเพราะอะไรคนไทยเราเป็นไงคะการศึกษาสูงขึ้นเรียนมากขึ้นจบป.ตรีป.โทกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะทำงาน สาม ดี หรืองานสกปรกแบบนี้เราไม่ทำกันดังนั้นจึงมีการปรับปรุงแก้ไขนะคะประกาศงานห้ามเพิ่มขึ้นมานะคะโดยมีเงื่อนไขว่าอย่างเช่นมีทั้งหมดเนี่ยสี่สิบบัญชีสี่สิบอาชีพนะคะซึ่งเป็นบัญชีใหม่บัญชีใหม่เนี่ยเราจะมีเลยว่าอะไรที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดห้ามต่างด้าวทำเด็ดขาดเนี่ยคือบัญชีที่หนึ่งจะมียี่สิบเจ็ดอาชีพอย่างเช่นเร่ขายของหน้าเร่ขายสินค้าเราก็ไม่ให้อันนี้ค่ะนี่นี่คือเป็นสี่สิบบัญชีแรกเดี๋ยวเราจะลงมาลงรายละเอียดกันว่ายี่สิบเจ็ดอาชีพที่ห้ามห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยเราต้องเก็บไว้อย่างเช่นมัคคุเทศก์เรารู้ดีที่สุดว่ามัคคุเทศก์เป็นยังไงเพราะฉะนั้นเขาต้องเราต้องเก็บอาชีพนี้ไว้กับให้คนไทยนะคะและต่อไปก็คือบัญชีที่สอง บัญชีที่สองนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงของ อี อี ซี สิบ ประเทศเราตกลงกันตัวเนี้ยเราต้องรักษามาตรฐานไว้นะคะว่าอนุรักษ์ไว้ให้คนไทยอะไรบ้างจริงๆเรามีการทำเยอะมากเลยนะแต่ว่าเราเก็บสามอาชีพเนี้ยที่เราตกลงกับสิบประเทศได้ว่ามีอาชีพอะไรบ้างแล้วรายบัญชีที่สามก็เป็นบัญชีแปดอาชีพนะคะมีแปดอาชีพก็คืออาชีพเนี้ยจะสามารถให้คนต่างด้าวสามสัญชาตินะคะรวมทั้งอีกสัญชาติหนึ่งก็คือเวียดนามนะคะที่จะเข้ามาได้แต่ต้องเข้ามาโดยเงื่อนไขของ เอ็ม โอ ยู ที่สามารถทำงานในอาชีพนี้ได้ แล้วบัญชีที่สี่มีทั้งหมดแปดอาชีพนะคะบัญชีที่สามมีมีแปดนะคะมีทั้งหมดแปด แปดอาชีพแต่บัญชีที่สี่มีเพียงสองอาชีพที่เราเคยให้เดิมอยู่แล้วสามสัญชาติเนี่ยก็คือกรรมกร กรรมกรแต่เมื่อก่อนมีคนรับใช้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนรับใช้เนื่องจากมีการข้อเรียกร้องว่าคนไทยทิ้งร้านไว้แล้วให้คนต่างด้าวขายอะไรเงี้ยอ่าก็เลยมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอาชีพก็คือเป็นการแบบขายขายสินค้าหน้าร้านนะคะขายสินค้าหน้าร้านเนี่ยคือเป็นอาชีพที่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องเข้าใจว่า อะไรที่ให้ได้ ให้ได้แบบมีเงื่อนไขแล้วนายจ้างต้องทำยังไงในการจะเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นกรรมกรจะไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ยที่ให้ได้เนี่ยต้องทำอย่างไรทำแบบไหนและอาชีพที่ห้ามเด็ดขาดเราจะทำยังไงเพื่อสงวนสิทธิ์คนไทยไว้ให้ให้คนไทยเนี่ยไว้ทำงานอย่างเช่นเหมือนอะไรคะเร่ขายสินค้าพวกเราเนี่ยขายตรงไหนก็ได้คนไทยขายตรงไหนก็ได้แต่ปรากฏว่าเวียดนามพม่าที่เดินขายสินค้าของเป็นของตัวเองกิจการของตัวเองอันนี้ไม่ได้เราต้องสงวนไว้อย่างเช่นการเจียระไนเพชรพลอยหรือแม้กระทั่งนวดแผนไทย นวดแผนไทยเราก็ต้องเก็บไว้เพราะอะไรคะนวดแผนไทยมันเป็นสิ่งที่คนไทยได้คิดมาเหมือนจากวัดโพเนี่ยโอ้โหถ้าดัดฤาษีดัดตนอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องเก็บไว้ให้พวกเราลูกหลานไทยเก็บไว้ในการที่จะรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของความเป็นไทยแต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องรับทราบนะคะ นี่คือความมั่นคงของชาตินี่คือความที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยอาชีพทั้งหลายถ้าทุกคนสงวนไว้ว่านี่ของเราถ้ารู้เบาะแสหรือใครทำที่ไม่ถูกต้องท่านต้องแจ้งเดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลของแต่ละอาชีพว่าอาชีพที่ห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างแล้วท่านต้องคิดเลยนะคะตรงเนี้ยเราต้องสงวนไว้ไว้ให้ลูกหลานเราวันนี้เราอาจจะปล่อยปละละเลยแต่ต่อไปเราต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานเราสถานการณ์โควิดไม่รู้จะมีอีกยาวนานแค่ไหนดังนั้นการขายของหน้าร้านการที่จะเป็นมัคคุเทศก์หรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหรือนายหน้านายหน้าเนี่ยเยอะมากเลยนะคะที่ต่างด้าวสามสัญชาติมาแอบลักลอบทำเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนไว้ขอให้คนเมืองเพชรรักษาอาชีพไว้เพราะคนไทยไม่มีใครรู้ดีเท่ากับคนไทยด้วยกันว่าอาชีพไหนที่เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนนะคะขอให้ทุกท่านดูแลในเรื่องของอาชีพที่เราต้องสงวนไว้อาชีพที่เราต้องให้ถ้าเราไม่รู้จะเราจะรักษาอาชีพของเราไม่ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บัญชีที่หนึ่งที่มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด อาชีพนะคะเป็นการที่งานที่เป็นห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นสามสัญชาติหรือเป็นแรงงานที่มี skill มีฝีมือก็ห้ามทำเด็ดขาดตัวเนี้ยงานที่เราสงวนไว้ก็คือการแกะสลักไม้ขับขี่ยานยนต์การขายทอดตลาดเจียระไนเพชรพลอยงานเสริมสวยงานทอผ้าด้วยมือนะคะแล้วก็งานทอเสื่อ งานทำกระดาษสาด้วยมืองานทำเครื่องเขิน งานทำเครื่องเขินตรงเนี้ยสิ่งที่ตรงเนี้ยที่เราต้องดูก็คืองานทำเครื่องเขินเครื่องดนตรีไทยเห็นไหมคะเป็นความเป็นไทยหมดเลยค่ะเครื่องถมการทำเงินทองนาคการทำร่มการทำลงหินตุ๊กตาทำบาตรทำผ้าด้วยมือพระพุทธรูปทำร่มนายหน้าตัวแทนนวดแผนไทยมวลบุรีเห็นไหมคะเรายังเก็บไว้เลยมัคคุเทศก์งานเร่ขายสินค้างานเรียงตัวอักษรตามโรงพิมพ์ต่างๆนะคะแล้วก็งานสาวบิดเกลียวไหมงานเลขานุการงานบริการทางกฎหมายสิ่งเหล่านี้เป็นงานที่เราต้องสงวนไว้เพราะเนื่องจากงานทั้งนี้งานเหล่านี้เป็นงานที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างเช่นถ้าหากว่าเราบอกว่างานหล่อพระพระพุทธรูปพระพุทธรูปของอะไรคะพระพุทธรูปของของประเทศหนึ่งอาจจะลืมตาแต่พระพุทธรูปของประเทศไทยเป็นไงคะท่านหลับตาท่านจะเหมือนกับทำสมาธิเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกันพระพุทธรูปยังแตกต่างกันเหมือนการขับขี่รถยนต์ก็เป็นสิ่งที่เราสงวนเพราะอะไรคะเพราะการขับขี่รถยนต์เป็นความไม่มั่นคงถ้าหากว่าต่างด้าวขับรถแล้วมีวัตถุระเบิดไปวางที่ไหนเนี่ยมันก็ปัจจัยความเสี่ยงช่างเนี่ยนายท้ายเรือเขาก็สงวนไว้เพราะมันเป็นการขับขี่ยานยนต์เหมือนกันเขาถือว่าเป็นยานยนต์เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นอาชีพของการอะไรคะนวดแผนไทยมักจะมีแฝงในการนวดที่เป็นสปากับนวดแฝงนวดแผนไทยการนวดสปามีเอาทางทางทางฝ่ายยุโรปเนี่ยมาผสมผสานแต่ตัวเนี้ยจะไม่มีเลยนะคะถ้านวดแผนไทยจะเป็นฤาษีดัดตนเลยทั้งหลายและในส่วนอีกงานหนึ่งจะเป็นงานมัคคุเทศก์มัคคุเทศก์เราก็ต้องสงวนถามว่าจังหวัดเพชรบุรีใครจะรู้ดีถ้าว่าทำไมถึงมีปราสาทแดงที่พระที่เขาพระนครคีรีมีเพราะอะไรคะเพราะเรามีอัตลักษณ์ความเป็นมา ซึ่งใครก็เล่าไม่ได้เท่ากับมัคคุเทศก์ของไทยมัคคุเทศก์ของไทยจะถูกถ่ายทอดมาแล้วว่าพระนครคีรีเกิดมาได้ยังไงอันนี้แหละค่ะเป็นอาชีพที่เราต้องสงวนไว้และส่วนใหญ่คนจะไม่เข้าใจเร่ขายสินค้าก็เหมือนกันต่างด้าวไปเที่ยวขายของตามตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ก็ทำไม่ได้ค่ะเพราะเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับให้คนไทยเท่านั้นถ้าหากว่าพวกเราไม่รักษาอาชีพเหล่านี้ยี่สิบเจ็ดอาชีพไว้แล้วเราจะให้พวกเขาทำหมดหรอคะเราต้องเก็บไว้ให้คนไทยค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มกันบัญชีที่สอง บัญชีที่สองเนี่ยนะคะจะมีเพียงสามอาชีพแต่สามอาชีพเนี้ยเป็นข้อตกลงของประเทศอาเซียนของเราที่มีทั้งหมดสิบประเทศ สิบประเทศเนี้ยเราตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าหากว่าจริงๆแล้วมีการตกลงกันไว้ทั้งหมดนะคะใน อี อี ซี เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดอาชีพแปดอาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ็ดบวกหนึ่งคำว่าเจ็ดบวกหนึ่งก็คืองานบริการการท่องเที่ยวแม้กระทั่ง bellboy maid ปูผ้าปูที่นอนตกลงไว้หมดแล้วเป็นสิบอาชีพแต่ปรากฏจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความตกลงกันว่าอาชีพอะไรที่เรายอมอาชีพอะไรที่เราไม่ยอมอย่างเช่นที่ยอมแล้วเนี่ยสามอาชีพแล้วประกาศเป็นงานห้ามก็คือคนที่จะเข้ามาทำได้ที่มีข้อตกลง เอ็ม อาร์ เอ ระหว่างสิบประเทศก็คือ มีสามอาชีพหนึ่งเป็นบัญชีบัญชีเขาต้องมีใบสอบใบ cer ที่มีการป้องกันแล้วว่าคนที่บัญชีที่จะมีใบ cer ออกมาได้เนี่ยคุณต้องมีมาตรฐานหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีใบ cer ใบนี้มีความเข้มแข็งเราจึงยินยอมในเรื่องของสิบอาชีพที่มีออกมาตรฐานขึ้นมาในเรื่องของมาตรฐานของบัญชี อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพของในเรื่องของวิศวะ วิศวะเนี่ยคือเขาจะมีการบอกว่าควบคุมออกแบบอย่างเช่นสมมุตินะคะเราจะทำรถไฟรางคู่เราจะทำรถไฟใต้ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีการมาควบคุมรถไฟที่จะมาวิ่งรถไฟความเร็วสูงที่จะมาวิ่งทั้งหมดคนเหล่านี้คนต่างชาติจะเข้ามาควบคุมเข้ามาควบคุมอย่างเช่นประเทศจีนเข้ามาควบคุมเขาจะต้องรู้ว่าอะไรที่ต้องทำรางรางระยะไหนแบบไหนเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมตรงนี้เป็นข้อตกลงของสิบประเทศเราที่สามารถเข้ามาทำได้แต่อีกอย่างหนึ่งก่อนถึงจะเป็นวิศวะก็จะต้องเป็นถาปัตย์ก่อนถาปัตย์เนี่ยจริงๆก็คือก่อนที่จะออกมาคือเขาเขียนออกแบบก่อนออกแบบว่าจะออกแบบมาเป็นแบบไหน รถไฟควรจะมุดดินมุดดินตรงไหนโผล่ตรงไหนอะไรตรงไหนตรงไหนศักยภาพที่สามารถโผล่ได้ตรงไหนที่ต้องมุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วความเร็วสูงของรถไฟที่จะวิ่งวิ่งตรงไหนที่วิ่งขึ้นเนินแล้วทำให้รถไฟเสียเสียสภาพการทรงตัวตรงเนี้ย พวกทั้งสถาปัตย์และวิศวะจะเป็นการควบคุมแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้งสามสถาบันเนี้ยบัญชีสถาปัตย์วิศวะมีการควบคุมโดยมาตรฐานของวิชาชีพซึ่งมีการกำหนดที่ชัดเจนดังนั้นและมีข้อตกลงของสิบประเทศซึ่งสิบประเทศยอมรับแล้วแล้วเราก็มีมาตรฐานของวิชาชีพของแต่ทั้งสามวิชาชีพจึงกำหนดไว้ให้สิบประเทศสามารถเดินทางมาทำงานได้แต่ไม่ใช่ประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจากสิบประเทศนี้ที่เป็น อี ซี นะคะ